128 ห้อง
โอ้128ห้องเลยเหรอเฮีย
แล้วคุณได้แต่ละจุดแต่ละ output เนี่ย
อืม
ทำไมถึงได้เหมือนกันทุกรูเดี๋ยวผม
อืมอ้าวลองดูเฮียลองดูลองดู
ขออนุญาตยืนนะครับ
ได้ได้ผมให้อนุญาต
ถ้าไม่อนุญาตผมก็จะยืน
อืม <laughs>
นะ
แหมใครใครจะไปว่าเฮียได้
ดูนะ ดู
ดูแล้วดู
ทุกรู
โอ้โหทุกรู
สัญญาณเท่ากันถ้าได้งานหรือได้ไปดูงานแล้วก็ออกแบบไม่มั่นใจในการนำเสนอ
ครับ เหรออ่า
เรายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้และก็ออกแบบให้นะครับ
ที่เป็นให้ สวัสดีครับวันนี้รายการไอเดีย
กับเฮียเวง
เฮียเวง ข่าวที่แล้ว EP ที่แล้วเรานัดกันไว้ว่า
คราวที่แล้ว ว่าต้องดู 2 P
ต้องดู 2 EP ถึงจะเข้าใจครบเครื่อง
ครบเครื่อง เรื่อง multi switch แล้วก็
เรื่อง multi
splitter
splitter วันนี้ก็เราจะมาต่อในเรื่องของ splitter
สายอากาศทีวีดิจิตอล
ใช้งานทีวีดิจิตอล
mix สัญญาณ
ครับผม
แยกสัญญาณ
ครับผม
จำนวนจุดเยอะๆแล้วก็ได้สัญญาณที่ดี
ตัวนี้
อ๋อ
splitter ที่เฮียอยากจะโชว์อ่ะวันนี้
ก็คือระบบสายอากาศทีวีดิจิตอลที่สามารถแยกอพาร์ตเมนต์คอนโดโรงแรม
ครับ
ได้หลายๆจุดหลายๆห้องหลายๆชั้น
ครับ ครับผม
เป็นสายอากาศอย่างเดียว
เป็นสายกันอย่างเดียว
แต่เราสามารถ mix จานดาวเทียมได้
จานดาวเทียมได้อ๋อ
เขาเรียกว่า all in one
อือฮึอือฮึ
โดยไม่ต้องใช้ multi switch
multi switch เลย
ข้อดีของ multi switch ที่เราบอกไปคลิป
ไปคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วว่ามันสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายได้หลายชั้นกว่า
มากกว่า splitter เพราะตัวของ multi นั้นมันมี รูขยาย
สัญญาณ
สัญญาณตัว splitter นั้นไม่มี
ไม่มีขยายแต่ทำไมค้านกับความเป็นจริง
นั่นสิผมก็เลยอยากจะรู้
เพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าลองดูดิ dB เท่าไหร่
75 dB อ่ะช่อง
มัด
mark 26อ่ะ
ช่อง26ต่อมา
ต่อมา mark ที่3
ไม่จริงๆดูก็รู้แล้วมันเท่ากันสัญญาณก็ประมาณ 75 dB
ก็ดูดิ นี่โอ้ mark 40โอ้โห
ไม่แล้วทำไมสัญญาณดีอ่ะแล้วไหนบอกว่า splitter ไม่มีตัวขยายสัญญาณ
นั่นน่ะสิ
แล้ว multi switch เราได้น้อยกว่าเพราะอะไร
ใช่ ไม่รู้สิเฮียต้องบอกแล้วล่ะเพราะผมไม่ใช่ช่างละ
ก็เพราะว่าเราไม่ได้ mix ระบบจานไปด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นนี่เราใช้ดิจิตอลอย่างเดียวมันสามารถที่จะ
ให้ดิจิตอลอย่างเดียว
อัดความแรงได้โรงงานผลิต multi switch เนี่ยเขาคำนึงถึง
ครับ
input ตัวเนี้ยเขาจำกัดไว้ว่าไม่ให้เกิน
อ๋อ
70 dB ฉะนั้นเราไม่สามารถเร่งได้
ครับผมครับผม
ในเมื่อเราเร่งแล้วมันจะไปกวนกับดาวเทียมหรือดาวเทียมมากวนกับสายอากาศฉะนั้นตัวนี้เพียวๆ
กับดาวเทียม กดสายสะอาด
มันก็เหมือนถนนเราเนี่ย เราวิ่งได้อยู่คนเดียว
ครับ
เลนเราเป็นของเรา
ครับ
ทั้งหมดที่นี้เป็นของเรา
ของเรา
มันก็สามารถอัดได้เต็มที่เลยไม่ต้องกลัวใครฉะนั้นถ้าเกิดมีถนนที่มีวิ่ง2อย่างมันก็จำเป็นที่จะต้องลดความเร็วหรือจำกัดเพื่อไม่ให้สัญญาณมันแรงและไปพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือตีกันอะ
มันสามารถอัปเดตที่
สัญญาณไม่ตีกันฉะนั้นตอนนี้ไม่มี
ครับ
เราก็สามารถที่จะอัดสัญญาณได้ดี
ได้
128 ห้อง
โอ้128ห้องเลยเหรอเรีย
แล้วคุณได้แต่ละจุดแต่ละเอาพุตเนี่ย แต่ละจุดเนี่ยทุกรูเลยนะ
โอ้โห 74
ทำไมถึงได้เหมือนกันทุกรูเดี๋ยวผม
อ้าวลองดูเฮียลองดูลองดู
ขออนุญาตยืนนะครับ
ได้ได้ผมให้อนุญาต
ถ้าไม่อนุญาตผมก็จะยืน
แม่ใครจะไปว่าเฮียได้
นะ ดูนะ ดู
ดูแล้วดู
ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> นี่75
แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นหน่อย
เอ้ยระวังขาเอ้ยโอ้โหเฉียวตา
แม่76 75
ดู ทุกรู
โอ้โห ทุกรู
สัญญาณเท่ากันเดี๋ยวจะหาว่าโกหก
เดี๋ยวโกจะน้อยโอ้โห79เลยเฮีย
การแยกสัญญาณแล้วทำไมได้เท่ากัน
ครับ
คือการสร้าง balance
อ๋อ
พี่ปูเคยหาบน้ำไหมพี่ปูเวลาหาบน้ำเนี่ยสมมุติ20
อาบน้ำ
ลิตร
ครับ
พี่ปูอีกแป๋งกระแป๋งหนึ่งอ่ะ
อีกกระแป๋งหนึ่ง
ใส่ 20 ลิตรอีกอันหนึ่งใส่5
20
ลิตร
โอ้โห
แล้วเป็นไง
ไม่ balance สิเฮียใช่
ในเมื่อไม่ balance เนี่ยมันจะเกิดเอียง
ครับต้องให้มัน balance กัน
balance กัน
มันจะได้ไม่หนักบ่าเรา
สัญญาณเนี่ยดูดิ
ก็เหมือนกัน
มันจะเท่ากันเลย
ก็เหมือนสัญญาณ
ทุกจุดทุกรู
ต้องให้ balance
128 รู
128ห้อง
ได้มา80 dB พี่ปูยังไปบริหารจัดการได้อีกเยอะแยะ
ได้ขยายได้อีก
ฉะนั้นสัญญาณเนี่ยได้ดีด้วยนะ ดูค่า MER ดูอะไรก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับ
อ่ะเอาช่องเท่าไหร่44เลยอ่ะ
สีเลยนะดูอ่ะโอ้โห
80 dB ดู MER
เมอร์ยัง27น่ะ
40 นะ
มัก 40โอ้29 30เมอร์ดีด้วยอ่ะ36
36
โอ้โห30 29เมอร์
ต่อมาเห็นนะ
โอ้ ทะลุเลย
ทะลุจอ
เมอร์ทะลุเลย26โอ้
นี่ก็ได้27 นะ77 76 dB
27 97 97
สังเกตดูว่า
ครับ
128ห้องพี่ปูได้แต่ละจุดเนี่ยแต่ละ mux เนี่ยได้ dB เท่าๆกันพอๆกัน
ครับผม
มาจากอะไรก็มาจากที่ผมบอกไง ตัวนี้เป็นตัวปรับสัญญาณให้เท่ากันพี่ปูจะได้
Digital Mux Control
และไอ้เจ้า boost ตัวนู้นน่ะตัวที่ผมมองไม่เห็นเนี่ย
ครับผม ครับครับ
อะไร124เนี่ย
124 ครับ
เป็นโมดูล
โมดูล
มันสุดยอดมากตัวเนี้ย
ครับผมมีพัดลมในตัว
มันสามารถขยายได้มากกว่านี้อีกนะ ถ้าพี่ปูปรับตัวนี้สัญญาณก็จะดีขึ้นลองมาปรับดูนะว่ามันจะได้จริงไหมอันนี้ mux อะไร
ครับผม 26
26นะสามารถปรับได้อีกเนี่ย
ต้องใส่แว่นฟึด
77เลย
โอ้77 78
78เราลดมา 75นะ
มันจะ
เราสามารถปรับได้อีกสัญญาณพวกนี้คุณต้องใช้อุปกรณ์
ปรับได้อีก
pre
3 pre 1 ละ
แล้วก็ใช้ตัว
Digital Mux Control
แล้วก็ขยายด้วยตัวนี้
124
แล้วก็สร้าง balance การสร้าง balance เนี่ยมันจะทำให้ขยายได้หลายห้องผมถึงบอกไงว่าการออกแบบเนี่ยในวงจรสำคัญ ไม่ใช่ถามว่าเฮียใช้ได้กี่ห้องแต่ผมบอกทุกครั้งถ้า HN คุณได้สัญญาณมาตรฐานแล้วเนี่ยคุณจะไปใส่กี่ห้องก็ได้มันอยู่ที่เราแยกสัญญาณ
เอ้าแล้วถ้าอย่างนี้ช่างเขาต้องการอยากจะได้วงจร
ผมว่าแล้วทำไมคุณไม่ถามจริงๆอะผมมาพูดแล้วคุณมาถาม
ผมอยากถามแต่ผมรอจังหวะไงรอจังหวะที่จะถามอยากให้อธิบายไปก่อนแล้วเดี๋ยว
เหรอเราจังหวะ อันนี้ ไม่ได้ถามนี่ชี้
ก็ ไม่ได้ชี้ไม่ได้ชี้
หยอกกันหยอกกันหยอกกัน ผมชอบหยอกกับแก
อ้าว
ถ้าเพื่อนช่างนะครับและมีปัญหาเรื่องการแยกสัญญาณการออกแบบไม่ว่า
มีปัญหา อืม
multi-switch ปีกอากาศ splitter
ครับ ครับ
จานดาวเทียมพวกนี้
ครับใช่
ไม่รู้จะออกแบบยังไงเรายินดีที่จะให้ข้อมูลหรือออกแบบให้นะครับ
ให้คำปรึกษาด้วย
ใช่ถ้าได้งานหรือได้ไปดูงานแล้วก็ไม่มั่นใจในการนำเสนอ
ครับ เหรอ
เรายินดีเป็นพี่เลี้ยงให้และก็ออกแบบให้นะครับ
ที่เป็นให้ แล้วจะติดต่อได้ยังไงอ่ะ
ก็ติดต่อก็เนี่ยตามนี้ไง
ตามที่อยู่
ตามที่อยู่
ให้อยู่เบอร์โทรศัพท์
ไม่ใช่ที่อยู่เบอร์โทร
เบอร์โทรของเฮียติดต่อกับเฮียได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับผมจะออกแบบให้นะครับโดยการเขียนให้
อืม ครับ
แล้วก็ปัญหาที่ตึกเก่าๆเมื่อเกิดปัญหาเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับยินดีให้นะครับเพื่อนช่างเพื่อนช่างเพื่อนช่างเราพูดเพื่อนช่างเพื่ออะไรเพื่อความอบอุ่นอบอุ่น
อืม เพื่อความอุ่นเราเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันเพราะเฮียก็เป็นช่าง
เราเป็นเพื่อนกัน ใช่
ผมอยู่ทำรายการมาจนจากจะไม่มีความรู้ก็จะเป็นช่างอยู่แล้ว
ใช่
ก็ได้ความรู้จากเฮียนี่แหละ
เล่าให้ฟังจนจะเป็นช่างอยู่แล้ว
ใช่เป็นช่างฮะช่างเหอะ
ช่างเถอะนั่นแหละนะครับมีอะไรต่อ
เนี่ยผมอยากถามไอ้ตัวไอ้เครื่องเนี่ยผมเห็นทำมาหลายทีหลายทีแล้วเฮียมีขายบ้างไหมเนี่ย
โอ้ตัวนี้มีขาย
ฮะ นี่มีด้วยเหรอไอ้ตัวนี้นะที่อย่างเงี้ย
ตัวไม่ถึงหมื่นตัวไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
9,900
โอ้โห นี่เราเสนอขายเลยเหรอ
ฮะ
เสนอขายทางทีวีเลยเหรอ
ไม่เราไม่ได้เสนอขายเราเล่าให้ฟัง
เรา เล่าให้ฟังเราเล่าให้ฟัง
แต่ถ้าคุณจะซื้อผมก็ขาย
ขาย
แต่ลดได้นะเหลือ 9,800
ถ้าเพื่อนช่างต้องการเนี่ยมีของนะ
มี เพื่อนช่างก็ควรที่จะมีเครื่องมือพวกนี้ไว้ใช้นะครับเครื่องมือพวกนี้จะได้ปรับสัญญาณให้ได้เท่ากันการจัดสัญญาณ
ครับ สัญญาณ
หรือกา
จะจบงาน
รจบงานเนี่ยจะง่ายขึ้น
มันจะได้ง่ายขึ้น
นะครับมันเราจะเห็นได้ว่ามีสัญญาณกวนหรือไม่
คือเครื่องมือเครื่องวัดตัวเนี้ยมีส่วนช่วยยังไงก็มีส่วนช่วยให้ช่างได้เป็นประโยชน์
มันไม่มีส่วนช่วยเลยโคตรช่วยเลยอะ โคตรช่วยไม่ใช่มีส่วนมีส่วนก็นิดเดียว
ก็ช่วยเลย <laughs>
อันนี้สำคัญสำคัญแปลว่าอะไรมันไม่ใช่มีส่วนแล้ว
จำเป็นต้องใช้เลยอ่ะ
มันโคตรจำเป็นต้องใช้งั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง
ลองเทสกันดูดีกว่า
ไม่ใช่มาลอง test จานดาวเทียม
จานดาวเทียม
All in one
all in one
เราสามารถที่จะ mix สัญญาณสายอากาศกับจานดาวเทียมรวมกันมาได้
ครับ ได้ครับ
ของเราเรียกว่า All in one
all in one โอ
จริงๆมันมีนานแล้วแต่เราไม่ได้นำเสนอ
้ มันได้เอาออกมาใช้
ไม่ได้นำเสนอ การใช้งานเนี่ยมันก็ต้องลดสัญญาณ dB ลงไป
ครับผม
เพื่อที่จะเอาสัญญาณจานเอาเข้ามารวมกัน
ครับผม
ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันความถี่ของสายอากาศ
ครับผม ของอากาศ
ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น
เป็น
A3000
A33 แล้วก็ ZN ZN
ZN ครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยไหม
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าไป
ปะ
ได้แล้วใช่ไหมเฮีย
เนี่ยเราต่อแล้วไง
แล้วต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ที่ว่าเมื่อกี้บอกว่าสามารถที่จะ mix เสาอากาศกับจานดาวเทียมมาด้วยกัน
สัญญาเสาอากาศกับดาวเทียม
ทีนี้ dB อ่ะที่บอกมันจะลดลงมาเยอะมาก
ครับ
ตะกี้นี่ได้กี่ dB ประมาณ 75 dB
75 dB ครับ
ถูกมักถูกไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้น้อยกว่าที่บอกไงเรารวมสายอากาศดาวเทียมรวมกัน
ครับครับ สัญญา ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องปรับเพื่อให้ไปด้วยกันได้
ครับ
ไม่อย่างนั้นอ่ะเราแรงกลายเป็นว่าไปกวน สัญญาณ
ครับ
ดาวเทียมปัญหาก็คือว่ามันจะดูไม่ได้
ต่อเรียบร้อยแล้ว gain มันจะได้สักเท่าไหร่อะเฮียดู
เนี่ยก็ลองดู
ก็ตอนนี้ gain ได้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ได้ประมาณอยู่39
39นะ
เฮียลองปรับ gain ได้
ไม่เดี๋ยว
มันจะได้สูงกว่านี้ไหมเฮีย
ได้
มันจะปรับสูงได้ไหม
ไม่ต้องรีบพูดใจเย็นๆค่อยๆพูดก็ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่รีบแหม เฮียนี่ก็
นะ ดู
เกณฑ์ได้ไหม
ได้
มาสักเท่าไหร่เฮีย
มันยังไม่มีทาง75
มันก็จะได้อยู่ประมาณตรงนี้
45
5 dB
45 dB
แต่เมอร์มันก็โอเคนะ
ทุกอย่างโอเคหมดแหละ ดูเดี๋ยวไล่ดูใหม่ช่องความถี่
26 32
32 ก็ 40 กว่า
ก็ 40กว่า
นะ
มา 36
36 แต่เมอได้นะตะกี้เมอได้
ใช่เมอร์ประมาณ28 29เมอร์ดีก็ที่ผมบอกว่าเมอร์มันดีอยู่
เมอดีหมดอ่ะ เมอดีมันอยู่ที่อุปกรณ์ตัวโน้นที่บอก
45 อ๋อที่บอกว่าไอ้ digital mass control
ใช่ ที่ผมบอกไงว่าที่ splitter ไม่มีขยายไงแต่ multi
มันติมันมีตัวรูขยายอยู่ในตัว
มันมีขยายทุกรูอยู่ฉะนั้นมันสามารถที่จะเดินสายได้ไกล แล้วก็เดินจำนวนห้องหรือชั้นได้จำนวนหลายชั้น
ครับ ครับผม
40 กว่าชั้นก็ได้ฉะนั้นได้จุดจำนวนเยอะเนี่ย
ขนาดห้องประมาณขนาดนี้มันก็ใช้กับตัว splitter ได้ตรงนี้แต่ถ้าเป็นในระบบใหญ่ๆมันต้องใช้
ครับ
multi ใช่ไหมเฮีย
ใช่ระบบใหญ่ๆต้องใช้
ในระบบใหญ่ๆมันต้องใช้ multi
อันนี้ก็ประมาณ100 กว่าห้อง
100 กว่าห้องก็ใช้ splitter จะบอได้อยู่
ก็สัญญาณ ก็พอได้ อันนี้คือ all in one
all in one
สามารถที่จะใช้ผ่าน multi switch
ผ่าน multi switch
และกระสายอากาศทีวีดิจิตอลได้นะครับ dB ได้ตามนี้เรามาใส่สาย
ครับ
50 เมตร
ครับ
จะใช้ได้ไหม
อยากลองเหมือนกันน่ะผมเตรียมมาเลยนะเนี่ยสายอ่ะ
นะ เหรอ
เนี่ยผมเอาสายมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองเลยดีกว่า
นี่ผมหยิบสายมาให้เฮียแล้วเนี่ย นี่เตรียมเลย
อันนี้ก็
เพราะตอนนี้เราจะลองดูว่าสาย50เมตรอันนี้เสียบตรงนี้เลยเฮียครับ
นะครับ เสียบนี่เลย
ถ้าสัญญาณมันจะร้อนไหมเฮีย
มันต้องล็อตอยู่แล้วแต่มากน้อยเราต้องมาดูไง
ครับ ลองดูเลย
เป็นไง
40 dB
40 ก็พอได้เพราะจริงๆแล้ว40นี่ก็สามารถที่จะใช้ได้แต่นี่128ห้องสายอากาศ
ครับ ครับ
และก็จานดาวเทียม
ครับ
แต่ว่าสัญญาณที่เราจะได้มันประมาณสัก40 dB มันก็พอใช้ได้
พอจะได้
เราก็ต้องมาลองจานดาวเทียมด้วยไม่ใช่เราลองเสาอากาศอย่างเดียว
ใช่
เราลองมาเสียบสิ
เสียบดาวเทียม เฮียก็ต้องเปลี่ยนระบบด้วย
แน่สัญญาณก็โอเค
ครับนี่
นี่
แม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
่ นี่เราเล่นกันสดๆเลยนะเฮีย
นี่
นี่
สัญญาณก็ดี
สัญญาณดีครับลองเปลี่ยนช่องดู
สัญญาณดี
สัญญาณดีครับ
ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ mix สัญญาณสายอากาศกับจานดาวเทียมโดยผ่าน
กับจานดาวเทียม
splitter แล้วก็ต้องใช้ A33
A33 ของเฮียเนี่ย
ซึ่งเรามีอยู่ตั้งนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้นำเสนอ ให้กับท่านผู้ชมหรือเพื่อนช่างนะครับ
ท่านชม
วันนี้เรามาลอง128ห้องทั้งจานดาวเทียม
ครับแล้วก็ปี
และสายอากาศ
ผมอยากให้เฮียลอง บอกข้อดีข้อเสียงานระบบที่เฮียได้นำเสนอมาเนี่ย
สรุปง่ายๆนะถ้าเป็นผมนะครับผมก็เลือกใช้ multi switch เพราะมันสามารถที่จะจบงานได้ง่ายกว่า
multi
และก็สามารถที่ปรับสัญญาณได้ดีกว่าจำนวนห้องเยอะๆ
จำนวนห้องเยอะๆเป็นระบบใหญ่ๆเนี่ย
ระบบใหญ่ๆ
ก็ เอาระบบ multi ดีกว่าถ้าเป็นระบบใหญ่
ใช่ถ้าระบบใหญ่ๆเลือกใช้
แต่ถ้าระบบสัก120กว่าห้องขึ้นไปก็ยังพอใช้ splitter ได้
ใช่
แต่ถ้าจะให้ดีเลย มันต้องใช้ multi ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยระบบใหญ่เราควรใช้ multi switch ระบบเล็กๆจริงๆแล้วนะ
ครับ
multi switch ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ
ครับผม
ตัว8จุดตัวไม่กี่ร้อยบาท
ครับครับผมครับผม
400-500 บาท 12ตัวหนึ่งไม่ถึงพันหรือพันื
อ ม
นิดๆเอากระทั่ง32อ่ะ
อืม
ตัวหนึ่งก็พันกว่าบาท 2,000 เต็มที่คือ
ครับผมครับ
2,000 ข้อดีไม่ต้องใช้ boost ตัวนี้ด้วยนะครับ boost ก็ตัวหลายตังค์แล้ว
คือพูดได้ว่าค่าใช้จ่ายก็จะถูกใกล้ๆกัน
และอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราใช้ตัวพ่วงต่อพ่วงที่ผมบอกไปที่ผ่านมานะ
ครับผม
เราสามารถที่จะใช้
24
24 ต่อ 24 พี่ปูไม่ต้องใช้
ต่อ24ก็เป็น 48 ไม่ต้องใช้
boost นะครับ
boost เลยก็
ที่ผมบอกอะแต่ละจุดมันมีขยาย
ใช่มันมีรูขยายมาแล้ว
ของ multi มันจะมีขยายอยู่แล้ว
มันก็ประหยัดลงไปได้อีกอะ
ฉะนั้นเนี่ย
มันก็เปลืองกว่ามันก็ไม่ได้หนีว่ากัน
ราคา ไม่ได้หนีกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเลือกใช้
ก็ใช้ multi ดีกว่า
ใช่
EP ที่ผ่านมากับ EP นี้เนี่ยเฮียนำเสนอเนี่ยสุดยอดน่าติดตามมาทั้ง2 EP เลย
ถ้าเกิดเราไม่ดูทั้ง2 EP
มัน
เราก็จะไม่รู้ความแตกต่างระหว่าง
รู้ว่า
multi switch กับ splitter มันแตกต่างกันอย่างไร
กับตัว splitter ครับผม
และเราก็ได้เห็นว่าการใช้ splitter
ครับ
ไม่ได้ใช้จานดาวเทียม
ครับ
เราสามารถอัด dB สัญญาณทีวีดิจิตอลได้มากมายได้แรงขนาดนั้นถ้าระบบ
ครับ
splitter ก็สามารถที่จะแยกได้เยอะ
ครับ
แต่ถ้ามีจานดาวเทียมมารวม
มารวมด้วย
แล้วเนี่ยมันจะหายไปเยอะเลยเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
อันนี้ก็
ก็
ฝากเพื่อนช่างแล้วกันว่า
พิจารณาดูว่า
พิจารณาเอาว่าเราจะเลือกอย่างไหนไอเดียมีครบหมดนะครับ
ครับผมครบถ้วนกระบวนความทั้ง2 EP แล้ว
ครับ
วันนี้เราก็คงจะ
ไปก่อน
ไปก่อนดีกว่าเพราะว่าครบถ้วนแล้วนี่เรา
ครับ
ไปกันดีกว่าสวัสดีคร
อยู่ทำไมสวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ